สวัสดีครับ ผมชีวนนท์ สำหรับคลิปนี้ผมอยู่ที่ชัชวาลฟาร์ม คลิปนี้ผมจะพามาชมระบบ น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ของฟาร์มเรากันครับ ไปชมกันเลยครับ นี่เลยครับ ระบบโซลาร์เซลล์ของฟาร์มของผม โซลาร์เซลล์ขนาด 420 วัตต์ ขนาด 4 แผง 4 แผง นี่ชุด controller สำหรับ submerse ของผมนี่จะอยู่ ร้อยไม่ใช่ 1,500 วัตต์ ส่วน แผงโซลาร์เซลล์กำลังไฟแผงละ 420 วัตต์ 420 วัตต์ คูณ 4 แผงก็ ตก 1,680 วัตต์ นี่แรงดันไฟ ขนาดตอนนี้อยู่ที่ 147 โวลต์ 147 โวลต์ แรงดันไฟ แผงโซลาร์เซลล์ ของเราเป็น ระบบที่สามารถปรับ องศารับแสงได้ ช่วงเช้าก็ปรับรับแสงทางทิศ ตะวันออก ส่วน ช่วงบ่ายก็จะปรับรับแสงในทิศตะวันตก ช่วงนี้เป็นช่วง เริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูกของฟาร์มเรา นี่ฟาร์มผมก็จะเลี้ยงควาย นี่ ตามท้องทุ่งเลย ส่วน submerse ของเรา ใช้ submerse ขนาด 2 แรง 2 แรง 2 นิ้ว ขนาดแรงดัน ขนาดกำลังไฟ 1,500 วัตต์ ก็จะ พอใช้กับ แผงโซลาร์เซลล์ 4 แผง 1,680 วัตต์ ซับเมอร์ ตัวนี้ ใช้ท่อ 4ท่อนประมาณ20เมตร เดี๋ยวจะพาไปชม อัตราการไหลของน้ำ ตอนนี้แดดก็ไม่ถึงกับแรงเท่าไหร่เพราะว่า เริ่มมี เมฆฝนมาแล้ว อัตราการไหลของน้ำ แผงโซลาร์เซลล์ของ ฟาร์มผมตัวนี้จะสามารถ ปรับองศาได้เดี๋ยวจะ สาธิตให้ดูเบื้องต้น ผูกเชือกไว้เผื่อลม แล้วก็ มีสลัก นี่ ตอนนี้องศา รับแสงอยู่ ก็จะปรับ ตอนเช้าก็จะปรับ องศาการรับแสงมาทางทิศตะวันออก ชุบ เนี่ย ชุบ เนี่ยแหละ เนี่ย ปรับองศาได้ องศาการรับแสง ก็จะล็อกไว้เช่นเคย เนี่ย ครับ ปรับคืนที่เดิม ชึบ ครับสำหรับ ชุดบาดาลโซลาร์เซลล์ชุดนี้ ผมรับติดตั้งและ ติดตั้งพร้อมใช้งานก็ตกอยู่ที่ 43,000 ครับ ก็จะได้แผงโซลาร์เซลล์ 4 แผง แผงละ 420 วัตต์ ชุด controller แล้วก็ submerse 2แรง 2 นิ้ว ขนาด100ไม่ใช่ 1,500 วัตต์ครับ แต่ถ้าจะ เอาแบบ ไม่สามารถปรับ ทิศทางการรับแสงได้ก็จะอยู่ที่ 38,000 บาท ส่วนตัวที่ สามารถปรับองศารับแสงได้ก็จะอยู่ที่ 43,000 บาท ครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจระบบ น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์น้ำบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เบอร์โทรผม 0840423749 ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ